สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอครูบอลขีดเซนนะครับ เอาละสูงสุดย่อมคืนสู่สามัญนะครับ หลายๆคนที่เกรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเปิดเจอคลิปนี้ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าจุดประสงค์ของการทำคลิปทั้งหมดนี้นะครับครูตั้งใจไว้สอนลูกชายของครูที่วัน หนึ่งเขาจะต้องโตขึ้นเท่ากับพวกเรานะครับ และเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กตัวเล็กๆที่จะต้องเรียนรู้ก่อนก็คือเรื่องของการหารนั่นเองนะครับ เอาละถ้าเราจะพร้อมมาเรียนเรื่องของการหารนะครับ ตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการหารก็คือเรื่องของเครื่องหมายหารยาวนะครับ เพราะฉะนั้นหารยาวจุดสำคัญมีอะไรบ้าง และอะไรที่เราจะต้องควรระวัง ในคลิปนี้จะสอนเรื่องการหารยาวทั้งหมด รวมไปถึงการหารและมีเศษด้วย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ หารยาวนะครับสมมติว่าครูยกตัวอย่างโจทย์สักข้อหนึ่งก่อนนะครับสมมติว่าเป็นข้อนี้แล้วกันนะครับ195,381 หารด้วย 9 นะครับ เอาละเรามาดูข้อนี้กันนะครับ หลายๆคนครูเชื่อได้อยู่แล้วนะครับว่าหารเป็นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาทบทวนกันก่อนในเรื่องของการหารยาวนะครับ ตัวแรกที่อยู่ด้านหน้านะครับจำไว้อย่างหนึ่งครับ ถ้ารู้ต้องรู้ให้จริง เราเรียกว่าตัวอะไรครับ ตัวตั้ง นะครับ ตัวแรกเราจะเรียกว่าตัวตั้ง และตัวด้านหลังจะเรียกว่าอะไรครับ เลข9ตัวนี้จะเรียกว่าตัว อะไรครับ ตัวหาร เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าตัวด้านหน้าเป็นตัวตั้ง ตัวด้านหลังเป็นตัวหารจำความหมายนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ความหมายของเครื่องหมายหารยาวคืออะไร อยากให้พวกเราคิดตามครูนะครับ เอาละเรามามองคณิตศาสตร์แบบง่ายๆกัน สมมติว่าเราบอกเครื่องหมายหารยาวแน่นอนครับ หลายๆคนคิดในใจอ้อหารยาวไม่เห็นจะยากเลย เครื่องหมายก็เป็นแบบนี้ไง ถูกไหมครับ เครื่องหมายที่เป็นก็คือแบบนี้ครับปึ๊บ อันนี้คือเครื่องหมายหารยาวถูกต้องนะครับ ให้เราคิดแบบนี้ครับว่าให้เรามองเครื่องหมายหารยาวนี้เป็นบ้านนะครับ ให้เราคิดภาพตามครูนะสมมติว่าเรามีบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลัง ถ้าคิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวครูวาดให้จะได้คิดออกเป็นบ้านหรือเปล่านะครับ นี่ เป็นบ้านหรือยัง เป็นบ้านแล้วใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยครูบอลฮะอาจจะไม่ใช่บ้านนะ ดูเหมือนโรงงานมากกว่า ไม่เป็นไรครับสมมติว่าตอนนี้เป็นบ้านเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นครับให้เราจำง่ายๆครับ ตัวตั้ง เป็นคนแรกที่วิ่งจริงไหมครับ ตัวด้านหลังหรือตัวหารคือตัวที่วิ่งตามมาจริงไหม เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าถ้าใครวิ่งนำหน้าก่อน คนนั้นต้องถึงบ้านก่อนจำง่ายๆนะครับ ใครวิ่งนำหน้าก่อน คนนั้นต้องถึงบ้านก่อน เพราะฉะนั้นความหมายของข้อนี้คืออะไร นั่นหมายความว่า 195,381 เป็นตัวที่วิ่งตัวแรกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามองเครื่องหมายหารยาวเป็นบ้านหนึ่งหลัง ก็แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ 195,381 จะเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนนั่นเอง พอเข้าใจความหมายนะครับ และใครครับที่อยู่นอกบ้าน 9 หรือตัวหารวิ่งมาหลังสุดก็จะต้องอยู่นอกบ้านนะครับ เอาละพอได้แบบนี้ปุ๊บอย่าลืมนะครับ ใครถึงก่อน คนนั้นเข้าบ้านก่อน และบ้านในที่นี้ก็คือเครื่องหมายหารยาว นี่คือเคล็ดลับแรกนะครับ เคล็ดลับที่2นะครับที่เราจะมาเรียนกันก็คืออ่ะแล้วเราจะหารยังไงเลขตั้งเยอะไม่ต้องซีเรียสครับจำไว้อย่างเดียวครับว่าเราจะดูทีละตัว ในบ้านนะครับ เราจะดูสมาชิกในบ้านทีละคนนะครับ หรือพูดง่ายๆเราค่อยๆมองครับว่าสมาชิกคนไหนดูแล้วน่ากลัวที่สุดนะครับ อันแรกก่อน 1 1 1 น้อยกว่า 9 จริงไหม เพราะฉะนั้นครับจำไว้เลยครับ ถ้า 1 น้อยกว่า 9 ปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราแทบจะไม่ต้องสนใจ 1 เลยจริงไหม ดูแล้วไม่น่ากลัวเลยครับ ดังนั้นครับถ้าไม่น่ากลัวปุ๊บ ให้เราใส่คะแนนเลยครับ ความน่ากลัวเอาไป0แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวเลยครับ นั่นคือให้ใส่0ไว้ก่อน พอใส่0ปุ๊บ เราจะมามองเยอะขึ้น เขามองเยอะขึ้นหมายความว่าไง 1 ก็ไปเรียก 9 มา ตอนนี้กลายเป็นอะไรครับ สมาชิกในบ้านตอนนี้ที่เราเห็นคือ 19 คำถามถามว่าพอเป็น 19 ปุ๊บ 19 เป็นยังไงฮะ แน่นอนครับ ดูน่าสนใจขึ้น ทำไมคำว่าน่าสนใจหมายความว่าไง หมายความว่า 19 มันมากกว่า 9 จริงไหม ดังนั้นครับ ถ้า 19 มันมากกว่า 9 ปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราจะใส่0ต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นครับ เรามาให้คะแนนกัน คำว่าให้คะแนนของครูในที่นี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องคิดครับ 9 คูณกับอะไรได้ 19 หรือเอาใกล้เคียงก็ได้ หลายคนคิดในใจคำตอบคือ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 ใช้ 2 หรือ 3 ครับ คำตอบคือใช้ 2 เพราะถ้าใช้ 3 27 จะมากกว่า 19 เกินไปครับ เอาใกล้เคียงที่สุดก็คือ 9 2 18 พอได้ตัวนี้มาปุ๊บนั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นหมายความว่า 19 ก็มาลบกับ 18 ถูกไหมครับ 19 ลบกับ 18 ได้อะไรครับ ได้ 1 เอาละพอได้ 1 ปุ๊บเราคิดยังไงต่อครับจำได้ใช่ไหมครับ เราจะชักใครลงมาครับ เอาละ1ตัวเดียวแน่นอนครับ ยังน้อยไปเราชัก 5 ลงมา เมื่อเราชัก 5 ลงมาปุ๊บเหมือนเดิมครับ 15 ดูน่าสนใจทันทีคำว่าน่าสนใจของครูหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันมีค่ามากกว่า 9 จริงไหม เพราะฉะนั้นครับ 9 คูณอะไรได้ 15 เอาใกล้เคียงครับคำตอบหลายคนคิดได้แล้วคือ 9 1 9 เพราะถ้าใช้ 9 2 18 มันจะเกินนะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ถ้าใครไม่เคยเรียนหารอย่าลืมนะครับ19ลบ18เหมือนเรามีเครื่องหมายหารเอ้ยมีเครื่องโทษครับเหมือนมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้จริงไหมเช่นเดียวกันครับ15ลบ9 15ลบ9คำตอบคือเท่าไหร่ครับได้6ถูกไหมครับเราเขียน6ก่อน พอได้6ปุ๊บเราชักใครต่อครับเราชัก3ลงมาต่อถูกไหมครับ เพราะ6มันน้อยกว่า9จริงไหมเราชัก3ลงมาต่อ9คูณอะไรได้63ครับคำตอบคือ9 7 63ถูกไหมครับ กลัวเหลือเกินนะครับว่าบรรทัดจะไม่พอนะครับเราต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นลบกันได้อะไรครับหลายคนตอบคำตอบคือ0พอได้0ปุ๊บเรามาดูต่อครับ ตัวต่อไปที่เราชักลงมาคือใครครับคือเลขอะไรครับคนเก่งคือเลข8ถูกไหม มาดูปึ๊บ คำถามถามว่าเลข8เอาละครับน่าสนใจไหมคำว่าน่าสนใจสังเกตจากอะไรครับอย่างน้อยต้องเท่ากับ9หรือมากกว่า9 8มันน้อยกว่า9จริงไหมเพราะฉะนั้นครับไม่น่าสนใจเราใส่อะไรครับเอาไป0เอาคะแนนไป0ไม่สนใจมันเอา0ไปเลยครับพอได้0ตัวนี้ปุ๊บมันหมายความว่าเราก็ต้องชักใครลงมาต่อครับคำตอบคือชัก1ลงมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้81น่าสนใจแล้ว9คูณอะไรได้81ครับ เก่งมากครับ9 9 8 11นะครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้คือ9 9 81เกิดอะไรขึ้นครับลบกันได้อะไรครับได้0นะครับได้0เอาล่ะก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของข้อนี้คืออะไรนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าตัวตั้งหรือสมาชิกที่อยู่ในบ้านจะเป็นตัวเลขเยอะแต่ถ้าเราจับหลักได้ก็ไม่ยากเลยถูกไหมครับจำไว้อย่างเดียวครับเวลาที่เราเจอให้เรามองเลขทีละตัวก่อนนะครับเมื่อเรามองเลขตัวแรกปุ๊บถ้าน่าสนใจ เราก็คิดออกมาแต่ถ้าไม่น่าสนใจคำว่าไม่น่าสนใจหมายความว่ามันมีค่าน้อยกว่าตัวหารหรือตัวที่อยู่ด้านนอกตัวนี้นะครับเราก็ใส่ศูนย์แค่นั้นเองครับ จำไว้นะครับเราจะมองคนหรือจะมองสมาชิกในบ้านเฉพาะคนที่เราสนใจเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่สนใจเราใส่ศูนย์ไปเลยครับไม่ต้องสนใจไม่ให้คะแนนไม่อะไรทั้งสิ้นครับใส่ศูนย์ไปนี่คือความหมายง่ายๆและอย่าลืมนะครับใครวิ่งถึงบ้านก่อนคนนั้นมีสิทธิ์เข้าบ้านก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแรกวิ่งเข้ามาในบ้านก็ต้องได้อยู่ในบ้านก่อนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเรียนต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับในกรณีที่เป็นเลข2หลักคำว่าเลข2หลักที่นี่หมายความว่าไงหมายความว่าตัวหารเป็นเลข2ตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วครูจะ ขึ้นโจทย์ข้อที่2นะครับ โจทย์ข้อที่ 2 ที่เราสนใจกันนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เลขตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับข้อที่ 2 อันนี้หารยาวแบบลงตัวนะ เอาตัวนี้นะครับ 829,000 ยังเห็นอยู่ไหมครับ โอ้ หลายคนบอกว่าครูบอลครับเขียนมองไม่เห็นแล้วนะลบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนะ โจทย์นะครับ 829,000 เห็นอยู่นะครับ 829,817 หารด้วย 23 นะครับ ทบทวนกันก่อนครับ ตัวแรกคือตัวตั้ง ตัวตั้งคือเท่าไหร่ครับ 829,817 และตัวที่ 2 ตัวหลังคือตัวหาร นั่นคือเลข 23 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาตั้ง อย่าลืมกดนะครับ จำได้ไหม ใครวิ่งถึงก่อนคนนั้นมีสิทธิ์เข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้เป็นตัวแรก ดังนั้นก็ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนเลยนะครับ และใครอยู่นอกบ้านครับ 23 มาทีหลังต้องอยู่นอกบ้านครับ เอาละพอได้ตัวนี้มาปุ๊บ เรามาช่วยกันคิดกันก่อนนะครับ ตัวแรกก่อนเลยครับ หลายคนจำได้ใช่ไหม ใครน่าสนใจ เราก็ดูไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่น่าสนใจเราใส่ 0 โอเคไหมครับ ถ้าไม่น่าสนใจเราใส่ 0 นะ แล้วเวลาเรามองสมาชิกในบ้านต้องมองทีละตัวนะครับ อ่ะ ดูตัวแรกก่อน ตัวแรกคือเลข 8 8 น้อยกว่า 23 น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจครับ ไม่น่าสนใจเลยถูกไหม ก็ใส่ 0 ไปเลยครับ แค่นี้เอง ตัวต่อไปครับที่เราจะมอง มันก็ไปเรียกเพื่อนมาอีกเลข 2 มาด้วย ก็จะกลายเป็น 82 82 ต้องสนใจแล้ว เพราะ 82 มันมากกว่า 23 ถูกไหมครับ เอาละประเด็นคืออย่างนี้ครับ 23 ใครท่องสูตรคูณมา 23 ได้นี่ต้องบอกว่าเป็นมนุษย์มหัศจรรย์มากเลยนะครับ เอาสมองไปจำอย่างอื่นดีกว่า ถ้าจำไม่ได้ให้เราตั้งสูตรคูณขึ้นมาเองครับ โดยเราจะทดลองแบบนี้ครับ เลข 82 ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เลขด้านหน้าคือเลข 8 ถูกไหม 23 เลขด้านหน้าคือเลข 2 ประเด็นของครูที่ครูจะสอนก็คือ ให้เราเอาเลขอะไรก็ได้ครับ ที่คูณ 2 แล้วได้ใกล้เคียงกับ 8 มันจะมีอยู่ 2 ตัวคือ 2 โทษครับ 3 กับ 4 ถูกไหม เพราะถ้าเกิด 3 คูณ 2 ได้ 6 ก็ยังใกล้เคียงกับ 8 ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้าเอา 4 คูณ 2 ก็ได้ 8 แต่ถ้าเกิดเอา 5 เกินไหม เกิน นั่นหมายความว่าเรามองอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ คือเลข 3 กับ 4 เพราะฉะนั้นครับ เวลาตั้งสูตรคูณเราก็ตั้งเลยครับ 3 กับ 4 เอา 23 คูณ 3 ก่อน คูณในใจได้อะไรครับ 69 ในขณะเดียวกันคือเลขอะไรครับ 23 คูณ 4 4 3 12 ทด 1 4 2 8 เป็น 9 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แทนที่เราจะคิดถึงเลข 1 2 อะไรเยอะแยะไปหมดตั้งสูตรคูณยาวไม่ต้องครับ ให้เรามองตัวหน้าและเปรียบเทียบตัวหน้าด้วยกัน ถ้าเกิดตัวหน้ามันเป็นไงครับ มันคูณแล้วมันใกล้เคียงหรือมันเท่ากัน ให้เราคิดแค่2ตัวนั้น ตัวไหนที่น้อยกว่าหรือเกินไม่ต้องสนใจเลยครับ เพราะฉะนั้นครับเราเลือกตัวไหนเอ่ย เลือกเลข3จริงไหมเพราะมันได้69ถ้าใช้เลข4มันเกินไหมเกินเพราะมันได้92นะครับเอาละพอได้เลข3เราก็ใส่เลข3แล้วก็ใส่เลขอะไรครับ69ลงไป จำได้ใช่ไหมครับลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมลบกันนะครับครูจะไม่ลบให้ดูนะครับครูเชื่อว่าบวกลบหลายคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นครับลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยคำตอบคือได้13นะครับ ครูจะไม่ทดให้ดูนะครับพอ13เหมือนเดิมครับ ยังน้อยไปถูกไหมเพราะฉะนั้นครับถ้ายังน้อยไปไม่ใช่น้อยไปใส่ศูนย์ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเราจะต้องชักใครลงมาก่อนครับชักเลข9ลงมาก่อนถูกไหมครับ พอเราชักเลข9มาแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับมันได้139เมื่อได้139ขึ้นมาปุ๊บหลายคนบอกว่าโอ้ยทำไงต่อดีเหมือนเดิมครับ เลข139อันนี้ครูลบนะครับ139เวลาเรามองอะไรครับ มันมี3หลักเรามอง2ตัวหน้าครับ และเราก็มองเลข2เราครับตึ๊ด ความหมายของครูคืออะไรหลายคนเริ่มเข้าใจใช่ไหมครับ มันก็ต้องคิดครับว่ามีเลขอะไรที่คูณ2ตัวนี้ได้13เอาใกล้เคียงก็ได้คำตอบจะพบว่ามีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นคือเลข5กับเลข6พอ5คูณ2เป็น10ใกล้เคียงใช่ไหมครับหรือในขณะเดียวกันถ้าเอา6คูณ2เป็น12แต่ถ้าเกิดเอาอะไรครับเอา7 7คูณ2เป็น14เกินถูกไหมครับนั่นหมายความว่าสูตรคูณที่เราจะสนใจมันมีแค่2ตัวเท่านั้นเองคือเลขอะไรครับเลข5กับเลข6เราก็ตั้งอะไรครับเอา23คูณ5 23คูณ5ก่อนได้เท่าไหร่ครับได้ครูคิดไวหน่อยนะครับ5 35ทด1ตรงนี้เป็น115 23คูณ6ครับ6 38ทด1 6 2 12เป็น138หลายคนบอกว่าเราเจอแล้วถูกไหมครับตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคำตอบคือเราเลือกตัวไหนครับเราเลือกตัว100เท่าไหร่ครับ138ถูกไหมเพราะมันใกล้เคียงสุดดังนั้นครับพอเราได้138มาปุ๊บทำไงต่อดีเราก็ใส่เลขอะไรครับ6ลงไป นะครับลบกันได้เท่าไหร่ครับคุณเก่ง ลบกันได้ ได้1นะครับตรงนี้ได้1นะที่เหลือใส่0นะครับพอลบกันได้0อยู่แล้วครูไม่ใส่ให้ดูนะครับตัวต่อไปที่เราชักลงมาคือชักใครลงมาครับชัก ช้าไม่ใช่ชักดิ้นชักงอล้อเล่นครับชัก8ลงมานะครับเหมือนเดิมครับพอชัก8ลงมาปุ๊บคนเก่งช่วยครูดูหน่อยครับสนใจหรือไม่สนใจครับคำตอบคือไม่สนใจครับเพราะ18มันน้อยกว่า23เมื่อเราไม่สนใจเราใส่อะไรครับจำได้ไหมเมื่อเราไม่สนใจเราใส่อะไรครับคนเก่งเราใส่ อะไรครับเราใส่0นะครับ พอเราใส่0ปุ๊บแน่นอนครับต้องชักใครต่อแน่เยี่ยมมากครับเราก็ชัก1ลงมาเอาละครับพอชัก1ลงมาปุ๊บ แน่นอนเราต้องสนใจแล้วเพราะ181มันเป็นไงฮะมันมากกว่า23ถูกไหมครับเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นเลข3หลักเราจะมองอะไรครับ2ตัวหน้าคือ18และเรามองเลข2ของเราหลายคนบอกครูบอลผมได้แล้วมันมีแค่2ตัวเองที่มันคูณแล้วมันได้คูณ2แล้วได้18หรือใกล้เคียงมี2ตัวคือเลขอะไรครับเลข8กับเลข9เพราะ8คูณ2ได้16ก็ใกล้แต่ถ้าใช้เลข9 9คูณ2เป็น18เป็นไงฮะ นี่ตรงเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาอยู่2ตัวครับ23คูณอะไรครับคูณ8หลายๆคนตอบในใจได้แล้วใช่ไหมครับ8คูณ3เป็น24โอ้8 2 16เป็น184เอาละครับพอถึงตัวนี้ปุ๊บหลายคนบอกว่าครูบอลผมไม่ต้องคูณเลข9หรอกเพราะแค่เลข8มันก็เกินแล้วจริงไหมครับดังนั้นครับเราจะถบมาตำแหน่งหนึ่งคำตอบคือเท่าไหร่ครับนั่นหมายความว่าเลขที่เราสนใจคือเลขอะไรครับ เลข7นั่นเองพอเข้าใจความหมายนะครับถ้าลองใช้8แล้วมันเกินเลข9ต้องลองไหมไม่ต้องลองครับเพราะยังไงมันก็เกินอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราใช้เลข7นะครับ23คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย7 7คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ7คูณ3เป็น21ใส่1ทด2 7 2 14ทด1เป็น16นะครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้อะไรเอ่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้เราก็ใส่เลขอะไรครับใส่เลข7ลงไป ตรงนี้ได้1 6 1พอได้1 6 1ปุ๊บลบกันหลายคนทำได้แล้วคำตอบคือเท่าไหร่ครับได้ อะไรครับลบกัน ได้20พอได้20ปุ๊บหลายคนบอกว่าชักใครลงมาต่อครับจำได้ใช่ไหมต้องชักลงมาก่อนนะครับ ชักใครลงมาครับชัก7ลงมาเอาละครับมาถึงสุดท้ายแล้ว พอเราชัก7ลงมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนั่นหมายความว่าเมื่อเราชัก7ลงมาปุ๊บทำไงต่อครับ เราก็ต้องมองครับว่า23คูณอะไรดีใช้เคล็ดลับเดิมครับจำได้ไหม ครูเอาครูไม่ลบ8ดีกว่า เอา8ไว้ก่อน หลายคนรู้มุกเลยนะครับเอา8ไว้เพราะอะไรเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าเราจะมองเลข 20 กับเลข 2 คิดสิครับ อะไรคูณกันแล้วได้ใกล้เคียง 20 มี 2 ตัวคือเลข 9 กับ 10 แต่ช้าก่อนครับ เราใช้ 10 ไม่ได้เข้าใจความหมายครูไหม เพราะถ้าใช้ 10 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นหมายความว่ามันวนและกลับเข้าที่เดิมนะครับคำว่าวนหมายความว่าไง หมายความว่ามันจะกลายเป็นเลขอะไรครับ เลขที่มันเป็นไงฮะ มันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราต้องใช้เลขอะไรครับคำตอบคือใช้เลข อะไรครับ เลข 9 นั่นเองนะครับ เรามาลองใช้เลข 9 กันนะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะใช้ได้แค่1ถึง9เท่านั้น จะไม่ใช้มากกว่า 9 นะครับ ในเรื่องของการตั้งสูตรคูณนะครับ พอถ้าเกิดว่าเราใช้ถึง 10 นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ตรงนี้มันจะต้องเป็นไงฮะ หรือเศษตรงนี้มันจะต้องเกินอะไรครับ มันจะต้องเกินอย่างน้อยที่สุดคือ 23 หรือมากกว่า 23 นะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นครับ 23 คูณอะไรดี 23 คูณเลยครับ คำตอบคือคูณด้วย 9 นะครับ 9 3 27 27 นะครับ ใส่ 7 ทด 2 9 2 18 ทด 2 เป็น 20 อ้าว ลงตัวพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เหมือนเดิมครับ ลบกันได้เท่าไหร่ครับ คนเก่งจำได้ไหม ลบกันได้ 0 นะครับ ดังนั้นเราถือว่าเลขนี้หารลงตัวไหมหารลงตัวนะครับคำตอบคือเท่าไหร่ครับ 36,079 นั่นเอง เอาละครับ พอเข้าใจความหมายนี้ไหมนี่คือเรื่องของการหารยาวนะครับ อันเนี้ยเราเรียกว่าการหารยาวแบบไม่เหลือเศษนะครับทำไมถึงไม่เหลือเศษ ด้านล่างเราเรียกว่าตัวเศษ แต่ถ้าเศษเป็นศูนย์ก็คือไม่เหลือเศษนั่นเองนะครับ เอาละถ้าพอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ในกรณีที่เป็นหารยาวแบบเหลือเศษบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของการหารยาวแบบลงตัวครูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปหน้ากันในกรณีที่หารยาวแล้วมันเหลือเศษหรือไม่ลงตัว เราจะคิดและตอบยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย